มื้อนี้ก็สิไปบ้านคุณย่าค่ะ ไปเก็บเชอร์รี่บ้านคุณย่ามาเก็บถั่วลันเตาไปฝากคุณย่าก่อนค่ะ ใส่หมวกหล่อแท้ว่าพระเอกมื้อนี้สิไปไสพระเอก
Tjena!
Where you going?
Sverige!
ไปไหน ไปไหน Where you going?
Åka plocka, alltså go pick cherry.
Go go pick cherry. Where go pick cherry?
Ramsfull.
เออลำสุดว่าซั่นแต่ไปเก็บเชอร์รี่ บ้านพ่อแม่เพิ่นค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บเชอร์รี่แดดก็ฮ้อนฮ้อนค่ะ อู้ท้องฟ้า วันนี้ไม่ต้องทาปากเลยค่ะ ไปเก็บเชอร์รี่บ้านย่า ถ่ายพระเอกนี่คนบ่เห็นพระเอกหลายมื้อพระเอก จอดรถค่ะ ได้โอกาสก็รีบถ่ายเลยค่ะ พระเอก นี่เจ้าไม่ต้องทาลิปเลยค่ะ ไปเก็บเชอรี่บ้านย่าค่ะทุกคน เฮ้ยไปจับปิงแทนพระเอก เอาเบื้องหน้าพระเอกชัดๆจะน้อยคือเอาพระเอกเอาไม่ได้เห็นหน้าหลายมือแล้วแต่หน้ายี่เจิมคนจะเจิมนี่ล่ะ ไม่ได้ทาลิปบริปากไม่สวยเลยไม่เป็นไรค่ะธรรมชาติ แต่ก็แขวขาวคือเก่าแล้วกัน ถ่ายพระเอกใกล้ๆกัน ยาค่ะทุกคน ดกดกค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ ว่าต้นนี้มันบ่ ต้นนี้คือแดงดีแท้แซ่บบ่ เก็บเบิ่งดู หน่วยน้อยๆฮะ เต็มต้นเลยค่ะ หืม หวานอยู่เด้อล่ะ อืม หวานดี นี่เชิดแบเชอรี่บ้านยาค่ะทุกคน ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ยาก็ว่า มันมีเผิงหลายระวังเด้อว่าซั่นเก็บระวังเด้อยาบอก มันบ่บอก ต้นนี้มันใหญ่เก่าแก่มันสิหักแล้วล่ะเนี่ย ยังแดงบ่เท่าใดเลย ต้นนี้ดอกค่ะทุกคน ต้นนี้แดงดีค่ะ แดงหวานด้วย ไปบ้านยามาแล้วก็มาปิ้งย่างกันค่ะทุกคน พี่เอกปิดไว้ ไหนซิปิ้งย่างอะไร ปิ้งย่างเหมือนเดิมนั่นแหละ นี่ค่ะ เดี๋ยวเวลาเรามาเปิดจังหน่อยเจ๊เจมก็หยิถ่ายค่ะ มันไม่ถนัดพูนดอกไม้ก็งามงามค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาจะโมง ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแลงค่ะ เดี๋ยวยามมื้อแลง ก็จะพาทุกคนมาเบิงอีกค่ะ ทองสามถุ่มพามาเบิงอีกเนาะค่ะ เบิงดูดอกไม้จะแม่นงามค่ะทุกคนเปิดแล้วค่ะ ประมาณนี้เจิมเปิดเองแน่บ่ถนัด ถ่ายตั้งแต่มือพ่อเลยค่ะ อันข้างล่างว่าต้องถ่ายดอก ใส่บ็อกเซอร์นี่เอาเห็นแต่หน้าทั้งเครื่องอะไรจะน้อยนะเออ กินสองมือพุ่นละค่ะทุกคนเนี่ยลายปุ่นนี่ นี่คืออะไร อันนี้ต้มมันฝรั่ง เก็บมาจากสวนของเจ้าของเองค่ะ นี่ก็จะเอามาใส่เตาอบค่ะ ขนมปังค่ะ อืมให้พระเอกแล้วค่ะ แล้วพี่ยังอีกค่ำค่ำมาสั่น นี่อย่างค่ำค่ำ โอ้เอาน้ำใส่เฮ็ดหยังล่ะพี่
Jag har snus på.
เอาขนมปังใส่เตาแล้วค่ะ ใส่ประมาณสิบนาทีนะคะ มื้อนี้สิมานั่งกินข้างนอกค่ะ คือฮ้อนแต่คือฮ้อนแต่ละค่ะทุกคน พระเอกก็บ่ได้ถ่ายแล้วดอกแล้วย่างนี่น่ะ ไม่เจอก็จะมานั่งถ่ายจักหน่อย เอ้าแมงผู้แมงผึ้งก็มาไกลแท้ล่ะ เออจะนั่งกินข้างนอกได้บ่เนี่ย อืม เนี่ยแมงผู้มาแล้วค่ะทุกคน พระเอกย่างแล้วอะ นั่งกินจักหน่อยแล้วค่ะ ค่อยคุยกัน เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ อันนั้นก็มันฝรั่งต้ม อันนั้นก็ผักเก็บมาจากสวน เชอรี่ดามะเขือเทศดา แล้วก็ถั่วลันเตา อันนี้ก็ขนมปัง นี่ก็หมูย่าง มาค่ะ มากินน้ำกันเลยค่ะ มันฝรั่งก็ไปขุดมาจากสวนนะคะ บางหันลืมถ่ายอันนี้ค่ะทุกคน นี่ ตักแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นค่ะ
Det här är våran egen potatis som mamma har i en kompost när jag är små också. Jag planterade förra året där det kom potatis och de. Och våran egen sallad och allt möjligt. Det är vårt eget.
อืมเอาเจ้าของเบิดว่าซั่น เราบอกภาษาสวีเดน อันนี้ยายเจอไหม เอาไปหมองไว้หมอง หยังก็ค้อนพอดนั่นแหมแค่เจิมเอาไปไว้แล้วมันเป็นหัวแล้วเอามากินค่ะนี่แซ่บคือหยังนี่ เบิ่งเราหักมันห่อนเราวางไว้ มากินน้ำกันนะทุกคน มาเอาเนื้อก่อน
Den tror jag är bra.
อืม นี่ค่ะ มันฝรั่งใช้มือเลย อืมขนมปังนะคะอุ้ยมันคือเป็น แดดซ่องล่ะค่ะว่าเป็นหยังดอกเนาะ มาค่ะมากินน้ำกัน กินง่ายๆล่ะอืมพระเอกกันยุ่มโลพระเอกเออเอามือพระเอกอยู่ทั้งนี้ อืม อืม ขนมปัง โอ้ยหวาน
Mm. Tar vi den andra imorgon. Åh, perfekt.
<laughs> พระเอก
Det kommer jag ihåg sommarstugan mormor.
อืม
Målilla. Morfar tyckte om.
มันฝรั่ง อืมเดี๋ยวตอง ก็จะค่อยเห็นอาหารปานใด เจียงกินก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยคุยกัน สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดนสวัสดีเป็นทางการค่ะ กินอิ่มแล้วนะคะมื้อนี้ไปเฮ็ดอีหยังมื้อนี้ก็ไปเก็บอันนั้นล่ะ ไปเก็บอันเชอรี่บ้านย่าล่ะค่ะทุกคน แล้วก็มาย่างอันนี้กินล่ะค่ะ กระแตไทยให้เบิ่งน้อยๆเลยค่ะ บ้านย่าน่ะเพราะว่าไทยต้นไอ้เชอรี่นะคะไทยรอบๆบ้านบ่ได้ดอกเพราะว่าปู่กับย่าเป็นส่วนตัวค่ะทุกคน บ่สามารถที่จะไปถ่ายบ้านเพิ่นได้เด้อค่ะแล้วก็เก็บอันนั้นไปให้ปู่กับย่านำ เก็บไอ้ หยังก็ถั่วลันเตาค่ะ ถ้าเจอมีเชอรี่หน่วยใหญ่อยู่ก็สิเอาไปให้ปู่กับย่าอยู่แล้วก็จะเอากระเทียมกับหอมไปให้ปู่กับย่านำค่ะ ให้พระเอกเอาไป อืมทุกคนเงียบเงียบ เห็นบ่ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วค่ะ เงียบดีแท้ๆเดี๋ยวมื้อแลงสิพาทุกคน มาย่างเบิ่งตอนในค่ำๆเด้อค่ะมาเบิ่งวิวค่ำๆเดี๋ยวตะวันลงจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งค่ะ ยายเจิมก็สิถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งคือเก่าแล้วรอบๆนี้คือเก่านั่นล่ะไอ้คลิปยามมื้อแลงเนาะค่ะ แต่คลิปนี้ก็เป็นคลิปไปไปเก็บไปเชอรี่บ้านย่าแล้วก็มากินในย่างหมูให้ทุกคนเบิ่งนิดๆหน่อยๆเด้อค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจมส์กับพระเอกเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hej då, hej då.